สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาหัดเขียนโคมไฟ สามารถเปิดปิดไฟได้โดยการนำเมาส์ไปวางที่โคมไฟ โดยวันนี้จะใช้แค่ภาษา HTML และ CSS เท่านั้น ไปดูกันเลยนะครับว่าจะต้องเขียนโค้ดกันยังไง HTML5 เปลี่ยน title เป็น Lamp Open with Mouse Hover Style Body Background สีส้ม Lamp ขีด item Position Absolute Left 0 Right 0 Margin 0 Auto Lamp ขีด Top Background สีดำ Height 100 พิกเซล Width 10 พิกเซล Top 0 Lamp Middle Background สีดำ Border Radius 50 พิกเซล 50 พิกเซล 0 0 Height 30 พิกเซล Width 50 พิกเซล Top 100 พิกเซล Lamp ขีด Bottom Background สีดำ Border Radius 100 พิกเซล 100 พิกเซล 0 0 Cursor Pointer Height 80 พิกเซล Width 150 ไม่ 150 พิกเซล Top 120 พิกเซล Lamp Light ขีด Light Background สีขาว FF #FFF Clip Path Polygon 40% 0 ลูกน้ำ 60% 0 ลูกน้ำ 80% 100% ลูกน้ำ 20% 100% Height 450 พิกเซล Width 700 พิกเซล Position Absolute Top 200 พิกเซล Opacity 0 Transition Opacity 1 second Lamp ขีด Bottom Hover dot lamp light opacity 1 div class lamp js ขีด turn off ขีด btn div class lamp item lamp top div class lamp item lamp middle div class lamp item lamp bottom div class lamp item lamp light ลองเซฟกันดู โอเคครับ เราเขียนกันเสร็จแล้ว เพื่อนๆสามารถลองเขียนตามและอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ